ให้มันโดนนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็จะ skill 2เบิ้ลนะ โอเคสวย ได้เลยครับ เทนห้าวมะนาวแพงงี้ก็เรียบร้อยฮะ
รอดยากครับ
โอเค แล้วก็เล่นป่าครับผมซิลเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้
นี่นะ
combo skill นะ skill 2มัน warp skill 1มันปาดาบ combo ของมันเนี่ยก็คือ ปาดาบให้โดนนะ skill 2 ulti แล้วก็ skill 2ทีนึง แล้วก็ skill 1อีกทีนึงมันก็จะเยอะหน่อย เอาไปสั้น1 2 3 2 1ประมาณนี้1 2 3 2 1นะ เพื่อนๆลองไปเล่นดู1 2 3 2 1โหดแน่นอนนะตัวนี้ซิลคือเขาเรียกว่าพอกด ulti ไปทีมเขาทำอะไรเราไม่ได้อะ <laughs> แล้วก็คือแรงด้วยเป็นเวทที่แรงนะเป็นเวทที่แรงจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูด item rune พลังแฝงนะว่าใช้อะไรยังไงนะครับ มีบัตร hunter เอ้ยบัตรบัตเตอร์ไฟมาด้วยฮะ เอาละครับเทพเจ้าซิลของเรา item นะก็จะประมาณนี้นะนี่ครับดาบฟาร์มโลกิเคิร์ช รองเท้าเจาะเวทแล้วก็ Boomstick นะฮะแล้วก็ไอเหลืองๆฮาเคสไฮเดมแล้วก็เจาะเกาะ Staff of Nu เจาะเกาะเวทแล้วก็น้ำแข็งนะฮะส่วน item พลังแฝงก็จะเป็นประมาณนี้ส่วน rune จะเป็นพลังเวท 42เกาะเจาะเกาะเวท 88 ความเร็วเคลื่อนที่ 10% ความเร็วโจมตี 16% นะครับ skill Challenger ก็จะเป็นตัวฟาร์มนะฮะผมมาดูวิเคราะห์ฮีโร่กันดีกว่านะครับฮีโร่ตานี้ตัวอะไรฟาร์มบัตเตอร์ไฟฟาร์มนะเราจะ ไปดุยสู้ 1-1 บัตเตอร์ไฟไม่ได้นะเรารอพร้อมกับทีมอย่างเดียวนะครับยกเว้นแต่ของเราครบอย่างเงี้ยบัตเตอร์ไฟก็ชุดเดียวตายนะ skill 2 ulti คือบัตเตอร์ไฟไม่ทันทำอะไรตายก่อน <laughs> จริงๆตอน late game นะ แต่ซิลเป็นฮีโร่ที่ต้นเกมไม่เก่งครับต้อง late game จริงๆ late จะจ๋าเลยเหมาะสำหรับนำมาเล่น rank สูงๆเงี้ยก็โอเคเนาะอุ้ยทีมเรามีแวนเม็ดชมพู
ว้าว
คี นักไอตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้นะ เม็ดเขียวนะทีมเราก็น่าโอเคอยู่เนาะเล่นกันน่าจะโหดอยู่นะครับ มีโอ้โหมีเทนเป็นฮีโร่ที่ผมไม่ชอบเลยนะเทนโอเคแต่ว่าเราเล่นซิลเราก็จะไม่กลัวเทนนะถ้าเพราะว่าเรามี skill ulti skill warp อะไรเงี้ยเราหนีจากเทนได้อะเรียกได้ว่าทีมเขาโดนล้วงง่ายๆเลยแต่ก็ต้องระวัง ulti ไปโดนเทนนะครับถ้า ulti ไปโดนเทนเนี่ยมันจะไม่เข้าเลยมันจะเบานะต้องรอแบบ carry ยืนเดี่ยวๆหรือว่าตัวที่เราต้องการจะล้วงนะยืนแบบเดี่ยวๆเงี้ยมันก็จะโอเคเลยนะเห็นไหมถ้าเกิดเรา skill 1โดนเนี่ยเราก็จะได้ skill 2เบิ้ลมาด้วยนะครับตาม combo แต่เว้นแต่ปากับดาบกลับมาแล้วเนี่ยไอ creep หรือว่าฮีโร่เราเนี่ยมันจะต้องยังมีชีวิตอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันยังไม่มีชีวิตอยู่นะมันจะใช้ skill 2เบิ้ลไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู ให้มันโดนนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็จะ skill 2เบิ้ลนะ โอเคสวย ได้เลยครับ เทนห้าวมะนาวแพงงี้ก็เรียบร้อยฮะ
รอดยากครับ
โอเคแล้วก็เล่นป่านะแล้วก็ไปแท็กคลิปเลนกลางบ้างนะครับให้เพื่อที่ให้เราได้เงินเยอะๆนะครับ เพราะเราจะต้องรีบเวล4เพื่อที่เราจะได้ไป gank ฟาร์มไม่ครบไปเลยครับไม่เป็นไรไม่ต้องรีบร้อนนะแต่ทีมเราบวกอยู่ใกล้เนี้ยเราไปช่วยทีมได้นะแต่นั้นถ้าเกิดอยู่ไกลเนี่ยเราฟาร์มเสร็จแล้วเราค่อยไปเอา skill 1ให้โดนนะ skill 1ต่อไปแรกๆเราอย่าเพิ่งโดดเข้าไป ulti ครับมันจะไม่เข้า ทีมเราไม่เอา อ๋อทีมเราเดี่ยวกับบัตรอยู่ อุ๊ยทีมเราไปเดี่ยวกับบัตรอยู่แล้วเมื่อกี้ผม skill 2มาไม่ได้นะโดน skill บอดัมขัดโอเคทีมเราเล่นกันได้ครับ เสียดายทีมเราเล่นกันได้ก็โอเคครับ แลกไปฮะป่าเขาก็ป่าเราเนาะ เมื่อกี้ผมตั้งใจจะ skill 2หนีโหลมาเนี่ยแต่โดน skill ขัดก่อนเลย skill หนีออกมาไม่ได้เรียบร้อยเลยขิดเลยฮะ โอเคจังหวะนี้เราได้ buff ฟ้าเราเอามังกรเลยฮะ เพราะว่า skill เราแรงอยู่แล้วแล้วเราก็มี skill หนี โอเคหลุด เราอย่าเพิ่งไป skill เราเก็บ skill ไว้ฮะ โอ้โหไม่โดน คอยหาจังหวะสวยๆเข้าครับ ไปไหนวะ เลยเหรอ skill เลย หาขวเว้ย โอเคบัตรมาแล้วอยากเอามากเลยอะเอาสักหน่อยดีกว่าปะ อยากเอามากเลยโอเคบัตรอยู่ล่างแล้วเราเอาได้แล้ว โอเคเอาเสร็จเราก็ไปนะครับเล่นง่ายไหม <laughs> ต้องหาจังหวะรอ skill cooldown ทีนะไม่ใช่ไปยืนดุ่มๆตีนะมันก็จะไม่ไหวนะครับแบบนั้น ฟาร์มจนว่าฟ้าเกิดอีกรอบนึงเลย จริงๆแล้วต้องไปฟาร์มจบเลน carry นะครับ นี่เราน่าจะเผลอผมน่าจะเผลอมาฟาร์มเลนนี้ละ อุชอุช อุช skill 2ได้อีกรอบหนึ่งเห็นไหม skill 1ปา skill 1ไปโดน skill 2ได้อีกรอบหนึ่ง เราต้องเตรียมเอานี่แล้วล่ะ โอเคหวังว่าทีมเราจะมาช่วยนะ ทีมเราไม่มาช่วยแล้วก็เราจะเอาไม่ทันเด้อ โอเค โอเคได้เว้ย สวย อิ่มเลย เอาเลือดก่อน ขาดแคลนเลือดตัวนี้เป็นตัวที่ต้องใช้เลือดเยอะมากไม่ผมไม่มีดูดเลือดเลย ไว้เดี๋ยวทำดูดเลือดนะครับโห ตึงเกินทีมเราเล่นกันดีนะเราก็เล่นง่ายเลยเอาป้อมช่วยเขาป้อมก็ได้ อึช โอเค ไปตรงนี้จะต่อ skill 2 skill 1อย่างเงี้ยครับตอนฟาร์มมันก็จะง่าย ตอนโดดเราโดดไปเอารถถังนะถ้าเกิดเราโดดไปเอารถถังได้ เราก็จะมี skill 2ให้ blink กลับมาอีกรอบหนึ่งนะตอน late game ถ้าเกิดวิธีการเคลียร์ creep ก็ให้เราโดดไปหารถถังนะครับอะไรเนี่ยบวก ไหวปะเนี่ยไม่ไหวเว้ยเคลียร์ creep เลนกลางก่อนนะครับ ขยำทีตายเลย แรงฮะตอนนี้เราบวกได้โดยที่ไม่ต้องมี ulti ก็ได้ฮะตอนนี้ ความแรงมันบังเกิดแล้ว ดูดิเอามังกรก็ได้ฮะแป๊บเดียว ช่วยทีมก่อน สวย แบ่งกันคิวไหมครับ บวกเว้ยเอา buff แดงก่อน buff แดงก็สำคัญ ถือว่าเป็นการเอาเลือดไปในตัวด้วยจริงๆแล้วตอน late game เนี่ยเราจะไปฟาร์มแถวแถวป่าเขาเลยนะเพราะว่าเราจะต้องกดเลนเขาไง เรารอเคลียร์ล่างเคลียร์บนก็ได้ครับแต่ตอนนี้เราไปเดี่ยวกับเยนาอาจจะยังไม่ไหวนะไม่ชัวร์ถ้าเกิดเรายังไม่ชัวร์เราก็ไม่ต้องรีบฮะ ถ้าเยนามันโผล่มาน่ะตายนะเราต้องรอซุ่มเอา ต้องให้ carry มาช่วยตีนะผมยังไม่ค่อยมี damage ขนาดนั้น แต่ก็พอใส่เขาชุดเดียวหลับอยู่อะ คัดแคนเลือดกันมาเลือดมากครับซิลแนะนำให้ใส่ rune ช่วยดูดเลือดมาก็จะดีมากขึ้นนะ ใส่ rune ดูดเลือดมาดีกว่านะบวกนะ ต้องรอดูทีมนะอ๋อนึกว่าดึงโดน พยายามเติมเลือดให้เต็มเข้าไว้นะฟาร์มไปเรื่อยๆเพราะว่าไอตัวซิลเป็นตัว late game อยู่แล้วยิ่งแบบว่ายิ่งทีมเขาอยากที่จะแลกอะแลกตอน late อะยิ่งดีเลย ทีมเราเล่นกันได้เว้ยอ๋อแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นได้เลยน่าจะไม่มีอะไรละเฮ้ยคีปป้อมไม่ได้เอาป้อม ตายเว้ย สวย จบได้ครับจบละ แรงจัด ได้หมดอะตอน late game นี่คือแบบ skill แบบเข้าแบบซึบๆอะแบบเขาไม่ทันทำอะไรเราอะ <laughs> ตายก่อนซิลมันเป็นตัวที่ต้นเกมอะครับต้องอดทนฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะจนถึง late game มันก็จะโหดแบบนี้แน่ Regeneration ไม่ใช่ละ โอเคครับ กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะครับ มีน้ำใจฮะ โอเค ไอเทมก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ไอเทมยังไม่ครบนะเนี่ย ถ้าไอเทมครบนี่บอกเลยว่าแรงกว่านี้แน่นอนนะ ฟันซุบซับซุบซับเลยนะ เดินมั่วซั่ว ตัวเหลง อ้อยบท <laughs> สนุกเลย หลุด เขาเรียกหลุดอะจังหวะหลุดเนาะ หลุดเดี่ยวเคี้ยวโปเต้อะไรอย่างงี้